ว้า เอาปืนมาจากไหนวะ
เติมสิ
ใช่แล้วตรงนี้เลย RPG Shop ร้านขาย Robux เลเจดลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆด้วยนะครับง่า บัดดี้ฟาร์มบริการรับฟาร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Mad City Build a Boat และแบบอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ กราบสวัสดีเราผู้ใช้ Stand ที่มีเชื้อสายเป็นชาวไซย่าทุกคนด้วยเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่ผมเองครับเล่วันนี้นะครับเราอยู่กับ map A Universal Time กันเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับผม map นะครับหรือสักวันหนึ่งนะครับที่ผ่านมานะครับผม map มันได้มีการอัปเดตนะครับ rework นะครับทางด้านของ MUI นะครับหรือ Master Ultra Instinct นั่นเองนะครับผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปอย่างใดนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะวันนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยงั้นโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมไปอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูที่ MUI ก่อนนะครับก็ผมมันเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ตอน awake นะครับเราจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,000 นะครับแล้วก็จะรีเลือดให้เราเต็มด้วยเลยนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูตอน awake กันนี่ตื่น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 โอ้โห นะครับผมมีออร่าแบบใหม่ด้วยนะครับผมดูนะครับผมถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะเป็นแบบกลมๆโง่ลอยขึ้นมาใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นออร่าขึ้นมาแล้วเว้ยโคตรเท่นะครับตอน awake และเลือดเราก็จะเป็น 1,000 ด้วยไหมแล้วก็เห็นไหมว่ามันจะรีเลือดให้เราเต็มด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill E เลยนะครับมันมี skill เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมskill E นะครับจากแต่ก่อนนะครับเป็นหมัดรัวใช่ไหมเดี๋ยวนี้นะครับมันจะกลายเป็น smash นะครับหรือ slam นี่แหละนะครับผมมันเป็นการพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็โดดลงมาต่อยนะครับผมก็มันโดน damage นะครับถ้าตอน awake แล้วมันโดน200นะครับผมแต่ถ้าตอนยังไม่ awake เนี่ยมันโดนแค่100เดียวนะครับผมมาเดี๋ยวดูกับน้องนะครับดูนี่ครับเห็นไหมเนี่ยมันโดนนะครับเน้นๆเลยมันต้องติดคีย์หรือเปล่าวะหรือมันไม่ต้องติดคีย์วะอาจจะต้องติดคีย์นะครับถึงจะโดน200เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงอึ๊บปุ๊บบุ้ม โดน200โดน200โอเคครับผมก็นี่ครับเป็นท่า smash นะครับผมต่อไป Instant Punch นะครับskill R นั่นเองนะครับผมมันตอนนี้นะครับเหมือน skill R มันจะโดน nerf นะครับลงไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมซึ่ง damage มันเนี่ยลดลงไปเยอะมากนะครับผมเนี่ยดูนะโบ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 นะครับผมแต่อันนี้ก็มันแล้วแต่ถ้าติดคีมันก็โดนแรงอยู่นะครับผมแต่ถ้าไม่ติดคีมันก็โดนเบาแล้วคือมันโดน nerf แบบ damage แบบลงแบบเยอะมากเลยนะครับผมไอเนี่ย Instant Punch เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูตอนรวบหมดเลยนะครับผมฟุบนี่โบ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 เห็นไหมมัน60 30 60 90นะครับตอนสุดท้ายโดน90นะครับตอนแบบธรรมดานะครับมันจะโดนที30 30 30เนาะแล้วก็ถ้าติดคีก็โดนไปทีละ60 60 60 60นะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับ Spirit Bomb นะครับ skill นี้นะครับเป็น skill ที่อัปเดตมาใหม่นะครับแล้วก็มันค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Spirit Bomb เนี่ยเดี๋ยวผมใช้ดูนะครับผมแต่มันจะเสียตรงที่มันชาร์จค่อนข้างนานนะครับผมมาดูนะครับผมนี่นะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันจะชาร์จค่อนข้างนานมากเลยนะครับผมเนี่ยดูดิแต่ผมบอกเลยนะครับว่าเลือดพันยังไงก็ไม่รอดนะครับผมใช้ cursor เมาส์เล็งอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมดูนะเนี่ยดูดูดูจะเต็มแล้วฟุ่มนะครับ กวาดเรียบนะครับผมแต่ไอที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือระยะนะครับผมก็คือมันเอามาแทนกับเวลาที่เสียไปนะครับคือถ้าชาร์จอันนี้แล้วล่อจนสามารถปล่อยได้เนี่ยก็คนที่อยู่ในละแวกใกล้ๆเนี่ยก็โอกาสรอดแบบน้อยแล้วแบบน้อยจัดๆเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมพอดีว่าผมค่อนข้างสงสัยใน damage ของ Spirit Bomb นะครับผมก็เลยจะเอา Silver Chariot นะครับตัวที่มีเลือดเยอะโพดๆนะครับผมมาลองกับ Spirit Bomb นะครับว่าดูซิว่ามันจะเลือดเหลือเท่าไหร่นะครับ Silver Chariot คือเลือด 1050 นะครับผมแล้วมาดูกันนะครับว่า Spirit Bomb นะครับมันจะ damage เท่าไหร่นะเพราะว่าผมเอาไปปากวาดในเซิร์ฟแป๊บๆเนี่ยคือแห้งเลยนะครับผมใครโดนเนี่ยแบบกรอบไปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเลือดเหลือเท่าไหร่นะครับผม เหลือเท่าไหร่วะ เมื่อกี้ผมอาจแบบปลาโฉเกินนะครับเหลือ375นะครับเท่าเดิมนะครับผมคือผมลองไป2รอบนะก็เหลือ375นะครับถ้าเอาไอ้1050นะครับลบ375ก็ damage Spirit Bomb นะครับมันอยู่ที่ประมาณ675มั้งนะครับผมไม่รู้นะครับว่า Silver Chariot เนี่ยมันมีกงมีเกาะอะไรหรือเปล่านะครับผมก็อาจจะมันอาจจะมีเกาะนะครับผมก็เลยเนี่ยก็เลยโดน damage น้อยนะครับผมก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันโดน damage แบบจริงๆเท่าไหร่นะครับผมก็คิดไว้เหมือนกันนะครับถ้าคุณผู้ชมรู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมงั้นโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ skill ต่อไปดีกว่านะครับผมไปต่อไปก็เป็น skill F เลยนะครับผมมาดู skill F ครับคามี5นะครับผมก็เป็น skill เดิมนะครับฟุบดูนะฟุบ ก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับ skill F นะครับผมอุ้ย awake หมด <laughs> awake หมด <laughs> เดี๋ยวเรามา awake ใหม่อีกรอบก่อนตื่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 นโอ้โหแม่ง awake ทีต้องมีเอฟเฟกต์นี้ขึ้นมานะครับผมก็นะครับเหมือนเดิมนะครับผมก็ตอนเอา awake อะไรก็เป็นแสงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด Z นะครับกด Z นะครับจะบินไม่ค้างเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับจะบินค้างเรื่อยๆนะครับผมแบบบินค้างไปเลยนะครับแบบบินไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะบินแบบไม่มีหมดแต่ตอนนี้มันบินมันมีหมดแล้วนะเว้ยเนี่ยถึงมันจะบินไวอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่มันบินไม่มีหมดแล้วนะเอ้ยมันบินแบบมีหมดแล้วนะขอดูครับนี่หมดแล้วนะครับผมเอาจริงๆผมปล่อยเองนะเมื่อกี้มือมันลื่นนะครับ โอเคแล้วก็ skill C dot อะไร V นะครับเป็นปกตินะครับแต่ passive ที่มันเพิ่มเข้ามานะครับก็คือ passive นะครับมันจะสะท้อนแบบสะท้อนรัวกว่าเดิมนะครับผมเห็นไหมเนี่ยมันจะสะท้อนรัวกว่าเดิมนะครับซึ่งไอ้ passive นี้เนี่ยเหมือนมันจะ เหมือนมันเอามาแบบให้แบบสะท้อนอย่างเดียวเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันจะสะท้อนแบบบ่อยกว่าเดิมแบบเยอะจะจัดนะครับผมอ่ะลองดูต่อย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 เลยต่อยเลยเนี่ยเห็นไหมมันสะท้อนแบบเยอะกว่าเดิมมากเลยนะครับผมแบบโอกาสติดสะท้อนเนี่ยแบบเยอะมากนะครับผม ดูเป็นไงตื้อตื้อตื้อเอาเป็นว่าตอนนี้มันสะท้อนได้แบบสะท้อนโหดนะครับผมสะท้อนโหดจัดสะท้อนโหดจัดโบะโบะโบะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนะดูดิโคตรโหดนะครับยังโหดอยู่นะครับ rework มานะครับถึง skill R จะโดน nerf นะครับผมแต่ก็ยังสะท้อนนะครับมัน buff เป็น passive เข้ามาแทน buff แบบ buff passive แบบ Passive ก็โกงโพด <laughs> โอเคเดี๋ยวผมว่าผมอยากลองตีดีโอดูสักหน่อยนะครับว่าดีโอเนี่ยโดน Ultra Instinct นะครับแป๊บๆมันจะตายหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวแต่ตอนนี้ดีโอมันยังไม่เกิดไงเดี๋ยวเรารอดีโอเกิดกันก่อนนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนดีโอเกิดกันเลยดีกว่านะครับผมไป โอเคตอนนี้ก็ดีโอใกล้จะเกิดแล้วนะครับผมแล้วก็ผมจะมาอธิบายสักอย่างหนึ่งนะครับตอนเราบินนะครับผมมันนะครับนี่มันเหมือนการบินธรรมดาใช่ไหมนี่มันเปลี่ยนแบบใหม่ครับ มันเปลี่ยนแบบใหม่ผมเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้เลยเว้ยเนี่ยคือตอนเราบินนะครับมันจะหมุนได้ด้วยนะครับแล้วก็ตอน awake นะครับเหมือนว่าเราจะบินได้ไม่จำกัดนะครับแต่ตอนเรายังไม่ awake นะครับมันจะมีวันล่วงนะเห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็โอเคดีโอเกิดพอดีนะครับเดี๋ยวเราลองไปงัดกับดีโอกันดูนะครับผมว่าไอโกคู Ultra Instinct เนี่ยมันจะโหดพอที่งัดกับดีโอคนเดียวไหวไหมครับแต่ผมก็นั่นแหละผมก็ว่าน่าจะไหวแหละนะครับผมก็หลังจากที่ได้ไปลองอะไรหลายๆอย่างมาแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับไอหุ่นพวกนี้นะครับมันเหมือนว่ามันเป็น bug ของเซิร์ฟวีนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับว่าโกคูนะครับหรือโกเลนะครับซึงโกเลนะครับเอาได้สติงนะครับจะไหวไหม มาดิครับเหมือนหล่อ โบะนะครับ นะครับเราเน้นการสะท้อนเป็นหลักนะครับดูโหดไหม มาดิไอ้น้อง มาดิไอ้น้องพี่ยืนให้ต่อยเลยมา เออสะท้อนอย่างเดียวสะท้อนอย่างเดียว อะดูดิอะดูดิเนี่ยสะท้อนอย่างเดียวครับ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออเออ เออ เออเออมา ไม่ต้องทำอะไรครับสะท้อนพอ ครับสะท้อนเป็นพอดู ไม่ตายด้วยนะเนี่ยทำเล่นไปโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะนะครับล่วงนะครับทีนี้ครับล่วงแล้วดีโอ ง่ายเกินมันง่ายเกินไปเอ้ยมันจะง่ายโพด <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็บวกกับดีโอนะครับง่ายง่ายแบบ ง่ายจะจ้านะครับแบบไม่ต้องทำอะไรเลยยืนให้มันสะท้อนอย่างเดียวก็ได้นะครับเอ้ยอย่างนี้เราก็ AFK ซอมบี้ได้อะดิก็แค่แบบพยายาม เอาตั้ง auto kill ไว้แล้วก็แบบเหมือนมาเนี่ยยืนรอนะครับให้มันสะท้อนเองเนี่ยนะครับถึงซอมบี้มันจะเลือดเยอะแต่ผมว่าน่าจะ AFK ได้อยู่นะว่าไหมคุณผู้ชมคิดยังไงครับสำหรับการ AFK นะครับ เองพวกเองคิดว่าได้ไหมพี่คิดว่าได้ว่ะเนี่ยก็คือแบบเราก็ไม่ โกคูโดนซอมบี้กินนะครับ ซอมบี้ Ultra Instinct เหรอ <laughs> โอเคผมก็เพิ่งตื่นมานะครับล้างหน้านะครับเห็นมันบอก rework ใหม่อีกรอบเข้ามานะครับผมก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม <laughs> ผมตื่นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ก็โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับตัวผมนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างชอบโจโจ้มากๆเลยสำหรับใครนะครับที่อยากให้ทำอะไรในแบบนี้ก็สามารถบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ตูดเย้ย แมว